กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame วันนี้ก็มีเกมใหม่มานำเสนอนะฮะก็โหลดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะแต่วันนี้ก็เล่นได้นะฮะผมก็เป็น Blue Archive นะฮะเกมใหม่ของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะซึ่งเปิดแล้วก็น่าเล่นมากนะภาพสวยแล้วก็ดูดีมากเลยนะครับผมนะ ก็ สนุกสนานเดียวทีเดียวเชียวนะครับผมนะผมก็ลองเล่นแล้วเล็กๆน้อยๆนะฮะก็ มาดูระบบกันก่อนนะฮะอันนี้ก็คือระบบการเข้าไปจัดการตัวละครต่างๆนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นการเข้าไปนะฮะก็จะมีการอัพ skill skill อะไรตรงนี้ด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นแบบถ้าเรามีอาวุธแล้วใช่ไหมอ่าแล้วก็อยากจะอัพก็กดตรงนี้นะฮะก็จะใช้อาวุธที่เราไม่ได้ใช้กดเข้าไปมันก็จะอัพตรงนี้นะครับผมเนาะก็เป็นถือว่าอ่าเป็นอะไรที่เล่นไม่ยากนะผมแล้วก็อัพ skill ตรงนี้ก็กดเข้าไปนะฮะ ก็ต้องใช้เศษอะไรบ้างนะฮะนี่ฮะมันจะมีบอกหมดเลยนะฮะ ตัวไหนมี skill อะไรตัว heal อะไรนะผมนะมันจะมีบอกหมดเลยเนาะ อ่า ส่วนตัวนี้ก็ ผมขอลองแปลภาษานิดนึงก่อนนะฮะ ตัวนี้ เอ่อ เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับผมกดผิด <laughs> จะกดแปลภาษากดถ่ายรูปเฉยเลยนะฮะ อ่าตัวนี้ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น skill อ๋อ ฟื้นฟูอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบ วิประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี นะฮะ พลังในการรักษา แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ บวกอีกสาม สามจุดกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ อ่า ของ เอช พี ที่หายไปฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องนะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นตัวฮิวเนาะ อันนี้ก็ทำ damage ธรรมดานะฮะนี่ โจมตีศัตรูอยู่ในระยะ อ่า โจมตีศัตรูอยู่ในระยะลูกพัด น่าจะเป็นตัว V นะ อ่า เจ็ดอ่าสองร้อยเก้าสิบเจ็ดนะฮะสร้างความเสียหาย ภาษาญี่ปุ่นก็จะแปลแบบลำบากหน่อยเนาะโจมตีแบบในรูปพัดแล้วก็มาอ่านดูได้สกง skill ตัวไหนน่าใช้อันนี้ผมเปิดมานะฮะเปิดมาได้ตัวนี้เลยนะผมนะตัวสามดาวนะครับผมก็เป็นตัวที่มันฮิวตัวมันเองได้ดีมากฮิวแบบต่อเนื่องนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะแล้วก็ใครอ่าน skill ไหนก็เอาโทรศัพท์มาแปลได้นะผมเนาะ นี่จะมีตัวละครที่ เปิดมาตอนแรกเนาะ ส่วน ในซองจดหมายมาตอนแรกมันจะให้เปิดกาชาเลยครับผมนะมันสอนเล่นแป๊บนึงผ่านรถรถถังไปปุ๊บก็มันจะสอนเล่นอ่าแล้วก็จะเปิดกาชาได้เลยนะใครดวงดีก็ได้ตัวสามดาวเหมือนผมเนาะ แล้วก็ ระบบต่างๆในเกมมันก็ยังไม่มีอ่ายังไม่ปลดล็อกอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะ อ่าอันตรงนี้จะเป็นการรับของนะขวามือนะฮะรับของ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเช็คอินรายวันนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็น จัดตัวละครอ๋อเซตทีมตัวละครนะมีหลายเซตนะฮะ ก็สามารถจัดได้นะ อันนี้รู้สึกจะเป็นผู้ช่วยนะเออ ก็เอามาจัดกันได้นะผม อันนี้ก็ไปลบเลยฮะลบไปตรงนี้นะตัว S นะผม ก็ area หนึ่งนะผม เพิ่งผ่านผ่านด่านหนึ่งนะปลดด่านสองนะผม ไปอันนี้ก็เป็น sup จะมีของให้เยอะอยู่นะแจกเยอะอยู่ด้วยนะฮะเราอยากเปลี่ยนตัวไหนก็ได้เลยนะครับผมเนาะ มันจะมีสาย front นะฮะมี front พวกป้องกันอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้จะกลางโล่นะตัว front เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นสายระดับกลางนะฮะ อันนี้แนวหลังนะ back นะฮะอันนี้เป็น front เหมือนกันนะฮะ ไป ไปลองดูระบบ gameplay นะฮะแบบน่ารักมากภาพสวยนะฮะ นี่ฮะมันจะมี gauge mana ข้างล่างนะครับผม gauge mana ข้างล่างหรือจะใช้ระบบ auto เลยก็ได้นะ นี่จะมีตัวแท้งสองตัวคือเรานะฮะผมนี่ ดันหน้าอย่างเดียวผม แท้งเรายิงฮิวนะฮะไอตัวนี้ก็กลางโล่ได้นะฮะ แต่ถ้ามีศัตรูเยอะๆเนี่ยผมชอบแบบนี้มากนี่นี่ ตัวนี้ไปวางระเบิดลากมาเราโยนระเบิดนะผม <laughs> ตูมเนี่ยผม เออดีไหม แล้วไอตัวแท้งเราอ่ะสามารถอันนี้ด้วยนะ กลางโล่ barrier ได้ด้วยนะฮะ sniper ยิงยิงแถวหลังอย่างแรงเลยนะครับผมเกมมันนะขึ้นแล้วเราก็ใช้ เอ่อ ผ่านนะผมง่ายมากนะฮะ ไอตัว sniper อ่ะถ้าเราใช้ ulti มันอ่ะยิงโคตรแรงครับผม ไอตัวเนี้ยไอตัวแท้งของผมตัวแรกตัวโล่อะ อันนี้จะกลางโล่อันนี้จะตัวแว่นเป็นตัว support heal นะผมนะ เออมันจะมีบอกอยู่นะว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเนาะ ไป ดูกันต่อนะฮะ โหลดได้ในคูแอปเลยนะไม่ต้องต่อ วี พี เอ็น นะภาพสวยมากนะ เดี๋ยวตอนหนึ่งทุ่มครึ่งกว่าๆก็จะมา stream ร่วมกับ Skylander ด้วยนะ รอ Skylander แบบว่า เกมที่ผมจะเล่นเรื่อยๆเพราะผมรอมานานแล้วนะ ถึงจะเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่ก็เล่นง่ายนะผม
計算は完璧。落ち着いて。
นี่ฮะ เดี๋ยวจะเอาสายแท้ง สายแท้งนี่บุกจู่โจมอย่างเดียวแล้วไม่สนใจนะเนี่ยกลางโล่ปุ๊บนะฮะ
現在の状況と条件。
กดจุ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 ดกลางโล่นะครับผม
勝ちね。
เออ
私の計算は完璧よ。
นี่ครับผม
移動する。
อ่าไอตัวนั้นไอตัวชมพูหัวชมพูที่ผมได้มาใหม่นะฮะไม่ต้องกลัวมันตายนะฮะ นี่ฮะใช้อันติของมันปุ๊บ
解析。適用完了。
มันจะสามารถ
まだ終わらない。
ฮิวตัวเองขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับผมต่อเนื่องเลยนะผม
ここまでは計算
ซึ่งตะลุยได้ได้แบบดีมากแล้ว sniper ซับหลังนะฮะ
進んでください。
นี่ฮะเห็นศัตรูเยอะๆแล้วก็ระเบิดเอ้ยอันนี้เป็นตัวฮิวนะฮะนี่ตัวนี้ตัวระเบิดนะครับผม โยนไปตรงนู้นเลยครับผม
痛いですよ。まだ終わらないわよ。
นี่ฮะแค่นี้ก็ผ่านแล้วนะผม นะ อ่า อาร์ พี จี X มันไม่เหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือน turn-based มันเป็นเหมือน อาร์ พี จี นะครับผมนะ แนวนี้ก็ ลุยได้สบายๆนะฮะ เล่นไม่ยากเนาะ นี่ผ่านแล้วด่านนี้นะฮะ เล่นต่อนะครับผม อันนี้จะเจอกับใครไม่รู้นะฮะ บอสประจำทีมเหรอดียังไงเนี่ย
こっち。
ไม่สนนะผมพวกเราลุย
先生がこれから、まず、特定の地形が得意な生徒さんの家は、
อ๋อมีนี่อัพนะฮะยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะ
苦手な生徒さんがいます。
ถ้าตัวไหนแพ้ธาตุหรือเปล่าเนี่ยถึงจะดาวตามตำแหน่งบ้านเมืองอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย เออ
部隊を編成。
นี่ฮะ ถ้าลบในเมืองไม่ดีก็ต้องเปลี่ยนออกอะไรประมาณเนี้ย อ๋ออันนี้มัน
遮蔽物、ほとんどの生徒さんは
อันนี้เหมือนมันสอนนะครับผม
遮蔽物を見、ただ。
นี่ใช้เกาะกำบังนะฮะ อันนี้เรามาร่วมรบกับทีมไหนไม่รู้นะเนี่ยนะเป็นชุดพิเศษมั้งนะผม
作動開始。
โอ้โห โหดร้ายนะฮะ ภาพสวยมากนะน่ารักเดี๋ยวลองใช้ตัวนี้ดูนี่คืออะไรนะผม นี่นะฮะหน้าโคตรโหด โอ้โหรัวนะผม ปืนกลรัวนะฮะ อันนี้คืออะไรวะ ลองใช้ดูนะผม
だよ、集まって。
ลูกซอง โอ้โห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 
バイタル正常。
อันนี้ล่ะ
状態良好。
อ๋อปืนกล โอ้โหเนี่ยสุดยอดเลยนะผม หนุกมากภาพน่ารักมากนะ เนี่ยสมแล้วที่ผมรอคอยนะฮะ
勝利勝利。
พอดีน้องเอส น้องเอสเขาบอกว่าน้องเอสเฟลิเชนเขาบอกว่าเอ้ยเปิดแล้วพี่อะไรเงี้ยเมื่อวานผมก็ลองโหลดมาแต่ว่ามันปิดเซิร์ฟปรับปรุงนะฮะ ก็เปิดตอนหกโมง ก็เปิดตอนเช้าเนาะ นี่ฮะเอามาเล่นนะครับผมอันด่านนี้ก็น่าจะได้ของนี่เราอยู่จุดสตาร์ทตรงนี้เราก็กดมาตรงนี้ก่อนนะครับผมนี่ อ่านี่ตัวนี้เดี๋ยวผมลองใช้ตัวใหม่บ้างนะครับผมตัวนี้ปาระเบิดรู้แล้วเนาะ เปลี่ยนทีมดิ ใช้ตัวนี้ ใช้ sniper ลองตัวนี้ของผมมาใหม่ กับตัวนี้อ่ะ ลุย
今行く。
นี่ฮะเซตใหม่ อันนี้ปืนเก็บเสียงด้วยนะลุย
私の出番かな。
สตาร์ท เอาทำไมไม่เดินไปหน้าแรงวะ อ่าสตาร์ทเดินไปดิเออต้องเดินนะผมไม่เดินไม่ได้นะ ลุย
狙撃ポイントを変更します。
มีแทงเทพอยู่สามดาวไม่ต้องห่วงครับผม แทงลูกซองด้วย
狙撃ポイント。
ไอตัวนี้เป็นอะไรไม่รู้นะลองใช้ ulti มันดู
全力で行く。
เฮ้ยตัวนี้ตัวผมนี่มาตัวแทง
覚悟して。
โอ้อันนี้ใช้หกมานา โอ้โห เมื่อด่านนี้เริ่มยากเฮ้ยแทงผมตายว่ะ ต้องฮิวตัวเองครับผม
パターン分析中。
ผ่านผ่านไหม ตายหนึ่งตัว ขึ้นฮอกลับแล้ว เดี๋ยวลองใช้ตัวนี้ดูที่เป็นอะไรนะผม อ๋อ แนวตรง อ๋อแนวกาดแนวตรง ปืนกลกาดแนวตรงไม่ค่อย work กว่า
じゃーん、私の最後の。
จะต้องเจอ sniper นะครับผม ไม่ผ่าน <laughs> ดับ เอ เนี่ยแล้วก็เดินไปเจอบอสนะครับผม นี่เลือกตำแหน่งเดินไปเจอบอสเลยนะฮะ เหลืออยู่สามตัว ต้องหลบดีๆนะผมเดี๋ยวตาย เดี๋ยวนะฮะ อุ้ยตัวแทงจะตายแล้ว ตัวนี้จะตายแล้วนี่ไม่ใช่ตัวแทงนี่หว่า เดี๋ยวลองใช้ตัวนี้เดี๋ยวหัวขาว นี่ฮะหัวขาวนู้นคืออะไรนะ โอ้โหยิงงู เฮ้ยหัวขาวแจ๋วอะ ล้างจอเลยนะผม เดี๋ยวค่อยไปอ่านรายละเอียดตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะก็อันนี้จะเป็นคลิปแนะนำ gameplay ไปก่อนนะ เดี๋ยวจะเจาะลึกรายละเอียดสกิล skill อ่านแปล skill ยังไงก็ไปดูร่วมสนุกกับผมได้ตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะ ผมก็จะแปลสกุล skill ตัวนู้นตัวนี้ให้ด้วยนะผม นี่ฮะมันล้างหน้าจอหมดเลยนะผมเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยครับผม เป็นตัวกวาดที่ดีมากนะฮะ แต่ตัวแท้งเราตายแล้วอะ เอา sniper ยิงก่อนนะผม ปัง โอ้ยอย่างแรงนะผม เฮ้ยตัวฮิวเราไม่มีเลยนี่หว่าทีมผมไม่ได้ใส่ฮิวมาด้วยนะฮะเวรกรรม เพียวๆเลยไม่น่าเปลี่ยนทีมเลยตอนแรกนะฮะ ตัวนี้ cooldown ใช้ mana ห้าด้วย ต้องเล็งให้ตรงครับผม รัวรัว ไอตัวกวาดนี่ดีมากแล้วมี sniper แล้วไม่ต้องห่วงอันนี้ไม่น่าใช้อ่ะ เออไม่รู้มันเก่งไหมนะค่อยว่ากันเนาะ ลุยต่อนะฮะเปิด gameplay ให้ดูอีกนะฮะ
効率的な指揮だった。
โอ้โหบลืมเลยนะผม ใหญ่จัง ตังอยู่ครบนะนี่ก็ได้เศษอาวุธมาด้วยนะแล้วก็ไปย่อยเพิ่มความสามารถตัวละครได้ด้วยนะเราต้องจัดเซตก่อนว่าเราจะเอาตัวไหนเนาะ ลองด่านนี้ต่อนะครับผม เซตนี้น่าจะเปลี่ยนนะเดี๋ยวผม นี่ เอ่อผมว่า เอาตัวแท้งมาสองตัวดีกว่า อันนี้สองดาวลองไปหมดแล้วสองดาวนี่ลองแล้ว อันนี้สามดาว สองดาวตัวนี้ เอาตัวนี้เข้าทีมดีกว่านะครับผม
今行く。
นี่ ตำแหน่งอีกตำแหน่งนี้ เอ่อตัวปืนกลเอาเอาตัวนี้คืนดีกว่านะเอ้ามีอยู่แล้วนะ นี่ อันนี้ได้อีกตัวหนึ่งไหม ตำแหน่งตรงนี้น่าจะได้อีกตัวหนึ่งมันยังไม่ให้นะผม เนี่ยลงได้ตัวเดียวนะตรงนี้ เป็นตัวฮิวนะ เราจะเอาน้องแว่นฮิวหรือเปล่าหรือจะเอาตัวนี้ฮิวก็ได้นะหนึ่งดาวเหมือนกัน อ๋อตัวพิเศษมันมีให้เลือกนะฮะจะเป็นเป้าเดี่ยวหรืออันนี้หรือจะเอาฮิวอันนี้นะผมมันมีให้เลือกหมดเลยนะ อ๋อลดได้สองตัวแล้วผม งั้น special เอาตัวนี้ลองลงดูนะฮะ โอเค
いいよ、任せて。
ลุย
これより作戦区域へ入ります。終わり？
นี่ฮะ เรามีแท้งแถวหน้าสองตัวนะฮะ อันนี้มีโล่อันนี้มีมีฮิวนะฮะ
まだ終わらないわよ。
เดี๋ยวมันจะวิ่งไป บุกเขาเรียกว่าบุกประชิดเนาะ แนวหน้านะฮะมีแนวหน้ากับแนวหลัง
逃しません。
โอ้โห
ここは
เอาผมไม่ได้เอา sniper มาเหรอเวรกรรม
すぐに次の目標が見えると思う。
นี่ฮะ ตรงนี้ปาระเบิดครับผม เฟี้ยงตูม เยี่ยมไหม sniper ลืมเอามานะครับผม
数学は真実を導く。私たちの勝ちよ。
แต่ว่าตัวปาระเบิดมันก็ดีนะ จู่โจมได้ดียังไม่ได้เรียกตัว special ออกมาช่วยเลยนะผม ชนะซะแล้วนะฮะ เป็นไงภาพสวยไหมครับเพื่อนๆก็ โหลดมาเล่นได้นะฮะ ในคูแอปนะฮะไปโหลดได้เลยนะ แล้วก็เกมนี้ก็ ผมว่าสนุกนะถึงจะเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่ว่า มันน่ารักโมเอะแล้วก็ปรับปรุงทีมได้ด้วยนะฮะ นี่นะผมเอาตัวนี้มาแทน sniper sniper แรงนะ ผมว่าเอา sniper มาดีกว่าเนาะ ปาระเบิดไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ
ありましたか？
นี่เอา sniper เข้ามาช่วย เอ้า
問題でもありましたか？
นี่ ลืมเปลี่ยนนะฮะ
遠慮はいりません。
จะลองตัว special หัวหัวม่วงสักหน่อยว่าเป็นยังไงนะฮะ
私たちの勝率はかなり高い。自信を持っていこう。
ลุย หน่วยรบตัวจิ๋ว นี่ไอตัวสามดาวผมหัวชมพูนี่ยิ้มแป้เลยนะด่านนี้ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันฮิวนี่หว่า อันนี้ตัว special นะผมเนาะ
まだ終わらないわよ。
นี่ต้องใช้อันนี้ ให้มันวิ่งไปอยู่วงแหวนตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กดเลยนะผม กวาดหมูนะตัวนี้มีประโยชน์นะไอตัวหัวขาวเนี่ย
まだ終わらないわよ。
ยิง
狙撃ポイントが変更します。
ผ่านแล้วผมโคตรง่ายเลยนะฮะ นะ gameplay ก็ไม่ได้ยากนะผม
私たちの勝利。
เล่นง่ายๆสนุกๆเลยนะผม ไหลลื่นไหลลื่นนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งนะ อีกตาหนึ่งก็ จะให้เพื่อนๆดู gameplay ว่ามันสนุกนะแล้วก็อยากเล่นตามก็ไปโหลดได้เลยนะครับผมในคูแอปนะฮะแล้วก็อันนี้ผมก็มาเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะ แล้วก็อยากดูแบบว่าเล่นแบบเต็มๆก็ไปดูที่อ่าวันนี้นะฮะหนึ่งทุ่มตรงหนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะผมก็จะเล่นเกมนี้ก่อน Skylander เนาะ แนะนำเกมแบบยาวๆแล้วก็แปลอ่าแปลภาษาให้ด้วยว่า skill นี้ทำอะไรตัวนี้ทำอะไรเนาะ จะได้รู้กันไปด้วยนะใน stream นะครับผม
生徒さんたち使えるスキルに自分のま私の耳は
อ่าอันนี้ผมก็มาเล่นคร่าวๆนะฮะ นี่น้องแว่นเรียกอะไรมานะครับผม buff เลยฮะน้องแว่น buff ให้นะฮะ อ๋อมันให้เล่นแบบเหมือนให้เล่นตัวละครหลายๆตัวด้วยนะเนี่ยที่เราไม่เคยเล่นมันก็แนะนำ เนี่ย มีเรียก buff มีอะไรเนี่ยฮะ นี่อันนี้ก็โยนอะไรโอ้โห ไอตัวนี้ไปไปทำลายรถถังได้เลยนะเนี่ยมี buff อยู่บนหัวนะเนี่ยนะครับผม
痛い。
buff ป้องกันบังคินะฮะ
行くわよ。
มันก็จะแนะนำตัวละครด้วยนะไม่ใช่ว่ามีแต่ตัวละครที่เราจัดนะบางด่านก็จะมีแนะนำตัวละครที่เราไม่เคย
の生徒さん。
ไม่เคยเล่นไม่เคยใช้นะฮะ อย่างตัวนี้ก็กลางโล่นะครับผม
状況と条件。よし、これは勝ちね。私の計算は完璧よ。敵の攻撃で。
นี่ตัวนี้ก็ buff ใช่ไหม
ご安心ください。
นี่ตัวนี้ buff ให้นะฮะ
してあげるからね。
อ๋อเรียกระเบิดกับระเบิดเหรอ
痛い。
เอามาลองเล่นกันดูนะฮะสนุกมากภาพสวยด้วยนะครับผม นี่อ๋อนี่ครับโยนกระเป๋าระเบิดยิงทีเดียวตู้มหาย
お願いの狙いは
ตู้มเนี่ยกระเด็นกระดอนนะฮะ อันนี้ก็ buff buff ให้กับเพื่อนนะฮะ
始めます。ありがとう。
เรียบร้อยครับผม
痛い。ありがとう。
ยังมีอีกครับผม เดี๋ยวเจอชุดนี้เลยนะฮะ
ドキドキする時間がやってきたよ。
ตูมหาย <laughs> ฉากนี้ยาวอยู่นะฮะ อ่าอันนี้ buff ตัวเองครับ buff ตัวเองนะฮะนี่
悲しみも怒りも全て因数分解してやるわ。私の計算は完璧。
นี่สร้างโล่ขึ้นมาครับผม สร้าง barrier นะ สสนุกดีนะ มันมีตัวละครแต่ละตัวละครแบบหลากหลายดีนะผมนะ แล้วตัวละครน่ารักมากนะฮะ ก็เอามาโหลดลองเล่นกันได้นะ ยังไงก็ทำเป็นคลิปสั้นๆแนะนำเกมใหม่เพียงเท่านี้เพราะว่าระบบต่างๆก็ไม่ได้ยาก เดี๋ยวไปศึกษาเอาที่ stream ต่อนะฮะ ใครอยากจะรู้อะไรก็ไปอยู่ที่ stream ตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะ ผมจะแปลภาษาให้ด้วย ก็เปิดระบบเกมยาวๆเลยนะฮะ เกมที่สนุกมากนะฮะ ยังไงก็ไปลองเล่นดูนะฮะ ยังไงก็จะมีเกมติดตามช่องผมด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ก็ติดตามช่องผมก็จะมีทั้งเกมใหม่ๆ เกม closed beta เกมไหนเปิดใหม่ มีแต่ข่าวเกมเท่านั้นนะฮะ ยังไงก็ไม่ควรพลาดนะ ไปรับข่าวสารได้ที่ stream นะฮะ ยังไงเจอกันใหม่นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะก็ขอบคุณด้วยที่ดูให้จบนะ ขอบคุณทุกท่านนะ แล้วก็กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม